ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์ เพราะทำการบ้านก่อนบินมาเกาหลี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์เกาหลีร้อนกว่าเมืองไทย ล่าสุดค่ะพี่น้องเอ้ย ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะได้โพสต์บอกว่า อากาศช่วงนี้เกาหลีร้อนกว่าไทย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่งตัวสบายๆ ใส่ขาสั้น พร้อมกับแคปชั่นว่า เกาหลีฮ้อนกว่าเมืองไทยเด้อ แต่ก็ไม่แปลก เพราะทำการบ้านก่อนบินมาอยู่จ้า คอสตูมข่อยกะจ้างคนดูแลเสื้อผ้าข่อยอยู่ค่ะพี่น้อง ล่าสุดทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะเนาะ บอกว่าเกาหลีฮ้อนกว่าเมืองไทย แต่ก็ไม่แปลกเพราะทำการบ้านก่อนบินมาอยู่จ้า คอสตูมข่อยกะจ้างดูแลเสื้อผ้าอยู่เด้อ หลังจากโพสต์แบบนี้แล้วนะคะ ชาวเน็ต FC นะคะพี่น้อง ต่างเข้ามาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าคนเรามีสมองเลยไม่หยุดอยู่กับที่ค่ะ ไม่แน่อาจจะไปถึง 1,000 ล้านนะคะ ทำใจไว้ก็ดีนะคะ เพิ่นว่านะคะเนาะ เอ้า บินไปตามเหรอคะ น่ารักจัง พ่อแม่นาริตะโตเกียว นาฬิกาบอสสวยจัง เพิ่นว่านะคะเนาะ บุรการีแค่นี้ก็เลิศแล้ว จะมีคนเกทับไหมเนาะ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า ลาวก็เลิศอยู่ตั๋ว ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอีก 2 วันอากาศเกาหลีก็จะเย็นลงแล้วเด้อบอสบิ๊ก ดูมีความพยายามดีนะที่จะทำตัวเองเหมือนไฮโซ แต่ในความจำของกูยังจำภาพใส่รองเท้ามือสอง กางเกงขาดๆ ไปเข้าป่าเก็บเห็ดอยู่เลย ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิเว้าประมาณว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก่อนหน้านี้นะคะเนาะ เคยอยู่ฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง ก่อนสิมาดังอยู่เมืองไทยนะคะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รูปนั่งก็จะสื่อให้ถ่ายออกมาเห็นนาฬิกาแหละ เอาจริงๆ คนมีจริงเขาไม่อวด แต่เงินเขา เขาจะทำอะไรก็ได้อะนะ เหรียญมีสองด้าน นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ คนอื่นไม่ต้องมาดราม่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เราไม่ได้เป็น FC ใครไม่ว่าแพรวพราวหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่เห็นคอมเมนต์ก็งง เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาเดินทางไปเกาหลีก่อนที่แพรวพราวจะเดินทางไป และเขาลงแคปชั่นว่า หรือไลฟ์สดก่อน เกิดดราม่าห้องไม่เก็บเสียงชุดที่พอพอใส่อีก แต่ FC พอพอกลับว่าฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แซะพอพอ แซะแบบไหนล่ะคะ แซะล่วงหน้าได้ด้วยเหรอ คอมเมนต์ต่อมาค่ะพี่น้องบอกว่า บิ๊กเป็นคนสะอาดตัวจริงผิวขาวใส ผิวหน้าเนียนมาก ฟันก็ขาว ตัวก็หอม ไปดูคอนเสิร์ตเห็นชัดๆ หน้าเวทีจับมือ มือหอมมากๆ ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหน วิกแตกคนดูล้นคนจ้างกำไรตลอด ไม่แปลกใจทำไมรวยขึ้นทุกคอนเน็กชันเลย มีแต่คนดีๆ รวยๆ เข้าหา อายุก็ยังน้อย คนฉลาดพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีเสมอ ไม่แปลกที่กิจการมีมากมาย ประสบความสำเร็จทุกอย่าง เขาจะพยายามไปทุกที่ที่แพรวพราวไป มูฟออน เป็นวงกลม ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ต่างคนต่างอยู่ไม่จำเป็นต้องแซะใคร ใครจะแต่งตัวยังไง มันก็เงินเขา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกที่เมาท์ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตามพอพอไปเกาหลี คือว่าสมองบ่มีหรือว่าโง่แต่เกิดมาเป็นคนน้อ ว่าซั่น บ่มื่นหูมื่นตาติ ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขามาก่อน ว่าซั่นค่ะพี่น้อง กลับก่อนอีกน้อ เป็นหยังคือโยงดราม่า ต่างคนต่างอยู่ ไม่จำเป็นต้องแซะใคร ใครจะแต่งตัวยังไงมันก็เงินเขานะคะ พี่น้องเอ้ย อย่าไปดราม่าเขานะคะ พี่น้องเนาะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ บอกว่า ไปไปมามาเริ่มสงสารพอพอแล้วแหละที่ต้องอยู่กับผู้ชายปากจุดๆๆ เอ้า คือว่าซั่นพี่น้องอย่าดราม่าเด้อพี่น้อง การแต่งตัวมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบ บางคนแต่งตัวไม่จำเป็นต้องแต่งให้ออกมาเด่นในสายตาคนอื่น แต่แต่งให้ได้เพราะความชอบส่วนตัว การแต่งตัวขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน ไม่ได้แต่งตามใจใคร และไม่ได้แต่งให้ผัวเก่ามานั่งแซะนะสาว ไหนบอกถึงดาวอังคารแล้ว ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชุดพร้อมแต่โฟกัสตรงนาฬิกาสวยมาก ใดๆ แล้วทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ พี่น้องก็ได้โพสต์ลงนะคะ ในเฟซบุ๊กนะคะ พี่น้องส่วนโตนะคะเนาะ หลายๆ คนก็เห็นรูปทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ พี่น้องก็โฟกัสทางนาฬิกาค่ะ บอกว่านาฬิกาสวยว่าซั่นค่ะพี่น้อง หล่อรวยสุดยอดค่ะ ชุดพร้อมแต่โฟกัสนาฬิกาว่าซั่นค่ะพี่น้อง มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะพี่น้อง หลายๆ คนก็บอกว่าตอนแรกก็เห็นใจ หลังๆ เริ่มรำคาญโพสต์แซะเขาอยู่นั่นแหละว่าซั่น เอ้า ค่ะพี่น้อง นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะเด้อ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บิ๊กเทสดีมาตั้งแต่ทำยูทูบแรกๆ แล้วว่าซั่นค่ะพี่น้อง รู้จักตัดผมแต่งตัวให้เหมาะกับตัวเอง เขาก็ไม่ได้ใส่แบรนด์เนมตลอดนะ เท่าที่สังเกตแต่เขาเลือกเสื้อผ้าใส่เหมาะกับตัวเอง แม้แต่ชุดลำลองป๊าดหล่อเหมือนผู้บ่าวเกาหลีเลย รู้แล้วว่าใครที่มีความสุขจริงๆ แบบไม่ปลอม เที่ยวให้สนุกมีความสุขเด้อ เพิ่นว่านะคะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ราศีโคตรดูดี ดูเป็นคนมีเงิน ดูผิด ผู้ดีวางตัวดี คือน้องมีการพัฒนาการที่ดี ชื่นชมเด็กคนนี้ตั้งแต่ช่องแดงที่ตำบักหุ่ง เพิ่นว่าค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันเกี่ยวอะไรกัน ถ้าฉันชอบขายาว ต่อให้ร้อนตับแตก จะใส่ขายาว ถ้าหนาวจนนะคะพี่น้อง ควันออกปาก เพิ่นว่าชอบใส่ขาสั้น ฉันก็จะใส่ขาสั้น ไปเที่ยวไปทำคอนเทนต์มันก็ความชอบส่วนตัวบ่น้อ เพิ่นว่านะคะเนาะ หล่อสดใสมากๆ เพิ่นว่า เห็นบางคนเพิ่นไปเที่ยวเกาหลี ใส่เสื้อขนสัตว์รองเท้าบูท ลืมเช็คสภาพอากาศ เพิ่นว่านะคะเนาะ พ่อบิ๊กน่ารัก เพิ่นว่า บางคนก็บอกว่าเกาหลีแต่งตัวแบบนี้ก็มีค่ะ แต่ส่วนน้อย ส่วนมากที่เห็นคือ เสื้อจะไม่เน้นสัดส่วน ส่วนท่อนล่างก็มีสั้นปกติค่ะ ปร ไม่ได้ FC ใครทั้งนั้น แต่เห็นขึ้นฟีดบ่อยมาก ทั้งๆ ที่นางก็แต่งตัวปกติแหละ แต่น้องผู้ชาย แขนยาวไหมพรมควรพักค่ะ ที่นี่ร้อน บอกเลยร้อนกว่าไทย แต่งยังไงมันก็เรื่องของเขาไหม จะไปเดือดร้อนเนื้อร้อนใจทำไม แต่งที่ตัวเขาจะไปหนักหัวคนอื่น ว่าซั่นค่ะพี่น้อง มาฟังคอมเมนต์ต่อมา เพิ่นบอกว่า ถ้าฉันนะคะพี่น้อง จุดๆๆ ก็จะถามว่าแล้วยังไงต่อ รู้ว่าคนไทย ฉันก็คนไทย ไม่ใช่เขมรนี่ ทำไมเหรอ พวกรู้ดีแล้วเป็นคนไทยเสียหายอะไรคะ เม้นอะไรควรใส่สมองส่วนดีมีสาระหน่อย ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ซึ่งใดๆ แล้วนะคะเนาะ หลายๆ คนนะคะกะมาคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวบอกว่าลาวไปฟินแลนด์น่ะ ลาวมีแพลนไว้ก่อนแล้วค่ะพี่น้อง บ่ได้มานะคะเนาะ มาเกาหลีแบบบ่มีแพลนค่ะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกัน ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้นำแหน่ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า